สวัสดีครับ ผมบอย ที พี เอ็ม ครับ
สวัสดีครับผมบัญชา ที พี เอ็ม ครับ
และวันนี้นะครับก็อยากจะเท้าความถึง อี พี ที่ผ่านมาอยู่ อี พี หนึ่งครับชา ก็คือตัว
ครับ
Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับที่สร้างความฮือฮาให้กับ FC ของ TPM Motor ของเรานะครับ มีการสอบถามถึงว่ากระบะอะไรเนาะราคา สาม ล้านกว่า แต่วันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมเป็นกระบะ Luxury Truck ที่อยู่ในกระแสตอนนี้นะครับ คือตัว
ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้คือ
ครับผม
New Raptor Next Gen นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
New Raptor Next Gen คันนี้นะครับ ชาเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห กระบะ
แต่ว่าถ้าเป็นสี Code Orange ตัวนี้นะครับ คุณบอยจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท
โอเค
ครับ
Code Orange แล้วได้ข่าวว่านอกเหนือจากการเปิดราคาที่หนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทตรงนี้แล้วบวกบวกแล้วเนี่ย ยังเป็นเรื่องของการ model change และมีการเปลี่ยนเครื่องด้วย
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณบอย
ครับผม
คือตัวนี้ครับ body นี่ก็เปลี่ยนหมดเลยทั้งเครื่องทั้งภายในนะครับ คือว่าเป็น gen ใหม่ล่าสุดเลยที่ที่เปลี่ยนมาครับ
และเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์กี่แรงม้าครับ
ตัว สามจุดศูนย์ วี หก แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก แรงม้าครับ
สามร้อยเก้าสิบหก แรงม้าก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ จากประสบการณ์วันที่ได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนในการไปรับรถ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับจี๊ดมากๆจริงๆ สามร้อย กว่าม้าเกือบ สี่ร้อย ม้าเนี่ยผมเรียกได้เลยว่าแรงจริงครับชา
เป็นกระบะที่หาสเปคเทียบไม่ได้เลยในยี่ห้ออื่นครับคุณบอยครับครับ
คำพูดคำนี้ประโยคดีมากครับและนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งสั้นๆเท่านั้นเองที่กระแสตอบรับของประชาชนหรือว่าลูกค้าทั่วไปนะครับ
ครับ
สั่งจองชาเชื่อไหมครับ ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ที่ผ่านมา มียอดจองรถ Raptor ตัว All New ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว New Gen ตัวนี้เกินกว่า หนึ่งพัน คันในระยะเวลาเพียงแค่ สิบ วัน
ในงานมอเตอร์โชว์ที่เราไปมาใช่ไหม
อ่ะนั่นหมายความว่าอะไรครับชา หมายความว่าเราไม่สามารถ
ไม่สามารถ walk in หรือเดินเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ มีตังล้านแปดล้านเก้าเนี่ยไม่ใช่คุณจะเป็นเจ้าของได้ในทันทีนะครับ
ครับและเชื่อไหมครับว่าเจ้าของรถคันนี้นะครับใช้เวลาระยะเวลาในการติดตามรถมานานมาก
ครับ
แล้วก็พอได้รถมาแล้วก็ให้เกียรติกับ TPM Motor ในการถ่ายทำอันนี้ ซึ่งผมถือว่ามันเป็นภาคต่อที่สองของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เราจะดูกันว่าทำไมเนาะกระบะคันหนึ่งหรือ Luxury Truck ถึงได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนมากมาย
ครับ
ชาเมื่อก่อนนี้พูดถึงรถกระบะนะชาเนอะเทรนด์หรือว่า
ครับครับครับ
mindset ของลูกค้าก็จะมองว่าเป็นรถเพื่อ
ครับ
เพื่อขนของ
ใช้งานพาณิชย์อะไรพวกนี้นะครับใช่ครับว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับคุณบอยครับใช่
หรือบรรทุกเท่านั้นแต่วันนี้ แบบนั้นเปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะกระบะคันนี้น่าจะเป็น
โดยเฉพาะ Next Gen ตัวนี้ Raptor ตัวนี้นะครับ
Next Gen ตัวนี้เลยครับผม
นี่ราคาแพงกว่าพวก รถเก๋ง Luxury ทั่วไปอีกนะครับใช่
แน่นอนครับ แล้วรถคันนี้นะครับผมเชื่ออย่างว่าวันนี้คนที่ดูรีวิวอยู่จะได้ประโยชน์มากๆเลย นอกเหนือจากเรื่องเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนไปโมเดลที่เปลี่ยนไป รถคันนี้ยังมีของแต่งมาเต็มๆถึง หกแสน บาท หลังจาก part นี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับชา
ครับไปครับไป
เอกลักษณ์และความอลังการงานสร้างของรถคันนี้นะครับจุดเด่นเลยครับชา
ครับ ครับ
ข้ามจุดนี้ไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าแทบจะไม่เหลือภาพเดิมของวันที่ออกรถเลย แน่ๆเลยครับชาเรื่องแรกที่ผมขออนุญาตนำเสนอท่านผู้ชมครับ เจ้าของรถครับ taste ดีมากนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อและยางขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งล้อเนี่ย
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
จะเป็นยี่ห้อ Hostile นะครับ
ของประเทศอะไรครับ
จะเป็นของอเมริกานะครับของอเมริกาโดยตรงเลย
อ๋อของอเมริกาเลยนะ
แล้วก็ยางนะครับ
ใช่
จัดมาเต็มๆเลยครับ เป็น สามสองห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสอง ยางกับแม็กนะครับ ทั้งชุดนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมๆหลงจ้งอยู่แล้วประมาณ สองแสน บาทครับชา
ครับ มาต่อด้วยเบรกนะครับตัวนี้เป็น Brembo หก pot นะครับจานอยู่ที่สี่ร้อยมิลนะครับชุดหน้าชุดหน้าเนี่ยได้หก pot จานสี่ร้อยชุดหลังจะเป็นตัวสี่ pot จานสามร้อยเก้าสิบมิลนะครับ
ได้ข่าวว่าเบิกห้างมาเท่าไหร่ครับชา
สามแสนสองครับคุณบอยครับใช่แต่เป็นของใหม่นะของใหม่หมดเลยอืมครับ
โอ้โห เป็นของใหม่เลยนะครับ คือพูดง่ายๆถ้ารวมทั้งล้อ แล้วก็แม็ก แล้วก็ยาง แล้วก็คาลิปเปอร์ แล้วก็จานเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วตกตกตอนนี้ ห้าสิบ กว่าแล้วนะฮะ แต่ยังไม่หมดครับผมยังมีเพิ่ม
อุปกรณ์ภายนอกอีกเล็กๆน้อยๆเบ็ดเสร็จผมว่าทะลุหกแสนบาทนะครับของแต่งนะครับ
นะครับจากราคาตัวรถล้านแปดตอนนี้แต่งไปประมาณ หกแสน สองล้านกว่าแล้วครับชา
ร่วมสามล้านแล้วรถ
ครับสองล้านกว่าร่วมสามล้านแล้ว
ครับ
แต่เสน่ห์ของรถคันนี้นะครับ นอกจากคำว่าเป็น New Gen แล้วครับชา เรื่องของเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ชาบอกแรงม้าจีจ้า สามร้อยเก้าสิบ กว่าแรงม้าแล้ว ข้างในครับ เปลี่ยนมิติใหม่ของตัว Luxury Truck ได้อย่างลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่า
พาไปดูกันครับ
เพราะอะไรมันถึงมีคนรอเยอะมากและจองกันเยอะมาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ครับมามาคุยเรื่องภายในต่อครับคุณบอยเมื่อกี้คุยเรื่องเรื่องภายนอกเรียบร้อยแล้ว
เรื่องภายนอกมาแล้วครับสัมผัสแรกนะครับที่เข้ามาในรถเนี่ยนะครับ
อ่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับชาตรงที่ว่าเข้ามาถึงแล้วเป็น Luxury Truck ของจริงต้องเป็นระบบ Push Start
อ่า
ซึ่งรถคันนี้เป็นระบบ Push Start ใช้กุญแจแบบ Keyless นะครับ ซึ่งคนขับเองเนี่ยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยชา ก็เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลย
อืม
หลังจากที่ชาขึ้นมาแล้วเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทแล้วเนี่ย ชาดูในส่วนของตัวของเป็นคนที่เป็นคนขับนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าตรง passenger หรือว่าตัว driver zone เนี่ยจะแตกต่างจากรถทั่วๆไปเลยครับชา เริ่มต้นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ
นี่ครับมามานี่คุณบอย เรื่องเรื่องพวงมาลัยนะครับจะเห็นโลโก้ Raptor ตัวชัดเจนเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเดินด้วยด้ายส้ม
อ่าฮะ ตรงจุดนี้เห็นชาบอกว่าชาทำการบ้านมามันมีความสำคัญยังไงเหรอครับว่า
คืออย่างนี้ครับเนี่ยครับ
อ่า
ด้วยภายนอกรถตัวนี้เนี่ยครับเป็นสี Code Orange อยู่แล้วนะครับคุณบอย
อ่า Code Orange ครับ
และและรวมถึงภายในตัวนี้ครับเนี่ย ทุกตัวทุกรุ่นทุกสีนะครับมันจะเป็นตัวขีบสีส้มทั้งคันนะครับใช่ครับ
อ๋อครับ
แม้กระทั่งตัวถังสีอะไรก็แล้วแต่นะครับใช่
ก็กลายเป็นกลีบสีส้มนั่นหมายความว่าถ้าไม่ยอมรอเลือกรถสีส้มก็จะไม่แมทแบบนี้
อืมครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
นะนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่พี่โจเจ้าของรถเขารอรับรถเป็นระยะเวลากว่า
ครับ ครับ
เจ็ดถึงแปด เดือนเพื่อให้ได้สีนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับครับ
นะครับ display ตรงกลางเนี่ยครับชาก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Ford Raptor ตัวนี้เลยผมเรียนตรงๆว่าวันที่เป็นตัวแทนพี่โจไปรับรถนะชา
ครับ
สิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึก Amazing มากก็คือการเข้ามาอยู่ในรถ Luxury Truck คันหนึ่งที่มีดีไซน์ที่แปลกแล้วก็แตกต่างจากเดิม ผมมั่นใจว่าแปลกแน่นอนเพราะอะไรครับชา
ครับ
หน้าจอนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับชา
ตัวนี้ สิบสอง นิ้วครับ
สิบสอง นิ้ว touch screen นะครับ
touch screen ใช่ ครับ แบ่งแบ่งเป็นเล่นได้สี่ สี่จอนะครับตัวนี้ครับ
โอ้สีจอยังไงบ้างครับชา
ใช่ครับ ก็คือสมมุติเราเปิดตัวมัลติมีเดียตัวตัวเครื่องเสียงอยู่นะครับเนี่ย
ตัวอย่าง อ่าครับผม
ก็แบ่งเป็นสี่จอเป็น navi จอหนึ่ง accessory ปรับช่วงล่างจอหนึ่งแล้วก็โหมดเครื่องเสียงจอหนึ่งนะครับใช่
โอ้โห ทำการบ้านมาดีมากเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าจอ display ตอนนี้นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบอะไรที่มันเป็น luxury มาก ๆ แล้วก็ถือว่าแปลกใหม่มาก ๆ ในฟังก์ชันที่เรากำลังกดให้ทุกท่านดู
และเสถียรมากนะครับคุณบอยตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อเสถียรมากด้วย นี่ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ ผมมองว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมมองว่าความปราณีตของภายในของ
ละเอียดครับ
Ford Raptor ตัวนี้นะครับ ถือว่าคุ้มราคานะชาเนอะคุ้มราคาแล้วก็โดยเฉพาะในมุมที่ชาบอกมาก็คือเรื่องของตัวคลิปส้ม
ครับครับ ครับ
ตัวเบาะหนังนะครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ที่ผมมองว่าถ้ารถไม่ใช่สีส้ม
ครับ
นะชาแล้วมันคงไม่สวยแล้วก็ smooth ขนาดนี้นี่ก็สมการรอคอย
ครับ อันนี้มันตรงทั้งภายนอกภายในเลยนะครับสีใช่ครับ
นะสมการรอคอยกับลูกค้ามาก เชื่อไหมครับ อันนี้ผมแอบบอกนิดนึงว่ามีการแนะนำด้วยซ้ำว่าสามารถที่จะรับรถสีอื่นก่อนแต่รับสีส้มให้ฟรี
ครับ
เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่รอสีส้มอยู่เพราะว่าสีส้มเนี่ยรอกันเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เราก็ได้คันนี้มาที่ ที พี เอ็ม Motor นะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าโอเคมากเลย หลังจากที่ดูข้างนอกแล้วชา ทราบเรื่องของแต่งแล้ว
ครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปลองรถกันดูหน่อยดีกว่าว่า
ครับ ได้เลยได้เลยครับ
เจ้า
ไปดู สมรรถนะกันใช่ครับ
All New Gen ของ Ford Raptor คันนี้เนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน
ครับ
แล้วก็เวลาที่เขาทะยานอยู่บนถนนเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนแน่นอนครับ การรีวิวรถขาดการทดลองขับไม่ได้ เดี๋ยวผมกับชาจะพาทุกคนไปลองขับด้วยกันครับ ไปครับ
ไปครับ ไปครับ
แล้วก็สัมผัสแรกที่ได้ทดลองขับรถ New Gen Ford Raptor นะครับ ชาบ่งบอกเลยเลยครับ เครื่อง สามพัน วี หก ที่ชาบอกไว้
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดหลังม้าเลยนะ
จี๊ดจ๊าดมาก
อืม โหมันมาดีจริงๆเลยนะ
โอ้โห สมด้วยประการทั้งปวงนะครับ ในเรื่องของตัว handling แล้วก็อัตราเร่งนะครับชา
โอ้ใช่ performance ก็ดีนะ
บอก
การนั่งสุดนะการนั่งนี่ก็รู้เลยนะครับ
รู้เลยใช่ไหมครับครับผม
ครับ
สามร้อย กว่าม้าสำหรับรถ Luxury Truck นะครับทำมาได้ดีมากเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่า
ครับ
แม้กระทั่งมีการปรับแต่งในส่วนของตัวล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องตัวยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกับรถกลับไม่ได้อืดเลยนะ
ครับ
สบายมากเลยสำหรับเครื่อง สามพัน แล้วก็ วี หก
เขาถึงได้บอกครับคุณบอยของดีราคาถูกไม่มีแน่นอนครับ
อ่าใช่ไหมครับแล้วก็สมการรอคอยจริงๆเพราะว่าผมมองว่าโอ้โห
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้นะครับกระแสหรือว่าเทรนด์ของตัวกระบะแบบนี้นะครับเริ่มได้รับความนิยมในคนไทยมากมายเพราะว่าอะไรนะครับชาเรามองกันในมุมนี้ก็คือเหมือนกับว่าเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยบางท่านเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในลักษณะของรถที่เป็นแบบนี้บ้าง
ครับ ครับฮะ ครับ ครับครับแนวออฟโรดครับ
แล้วจริงๆที่อเมริกาก็นิยมมากนะชาเนอะ
อืมครับ
ใช่ไหมครับอย่างพี่สาวผมเองอยู่ที่อเมริกาเขาบอกโหรถสปอร์ตหรือรถแบบพรีเมียมอะไรเนี่ยยังสู้รถกระบะแบบนี้ไม่ได้เลย
ครับ ครับครับใช่
แล้วทางอเมริกาเองก็ค่อนข้างชานิยม
ด้วยต้นต้นกำเนิดเขาก็เป็นแนวพวกฝั่งเม็กซิกันอยู่แล้วครับใช่
อ่า ฝั่งเม็กซิกันอยู่แล้วนะแล้วรถคันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าอย่าง
ใช่ครับ
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่เราผ่านมาเนี่ยมันสามล้านกว่านั่นก็ผมก็มองว่ามันก็ยังไกลเกินแต่วันนี้รถล้านปลายๆถ้าไม่พูดถึงเรื่องแต่งอะเนอะถือว่าใช้ได้นะอาจารย์เนอะ
ครับ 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 ถือถือถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับ
ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยไป <laughs> และวันนี้นะครับกับประสบการณ์ครั้งแรกของตัว All New Gen Ford Raptor ครับชาที่เราไปทดลองขับกันมานะครับก็ถือว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณชามากที่มาร่วมกัน
ครับ ยินดีครับ
รีวิวรถดีๆในกระแสตอนนี้นะครับยังไงนะครับฝากกำลังใจขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อให้ทีมงานเบื้องหลังนะครับฝากกดไลค์
กด Subscribe ให้ทาง ที พี เอ็ม Channel ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่กับรีวิวครั้งหน้ากับรถดีๆที่อยู่ในกระแสคอนเทนต์ดีๆที่ตรงกับใจทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ